ตอนที่ 3 ลำดับทายาทที่สามารถรับมรดกได้ มีทั้งหมด 6 ลำดับ 1. ผู้สืบสันดาน 2. มารดา บิดาชอบด้วยกฎหมาย 3. พี่น้องร่วมบิดาและมารดาเดียวกัน 4. พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน 5. ปู่ย่าตายาย 6. ลุงป้าน้าอา กฎหมายใช้หลักญาติสนิทตัดญาติห่าง หากมีลำดับทายาท1และ2ลำดับอื่นๆก็ไม่มีสิทธิ์รับมรดก แต่หากไม่มี1และ2ลำดับ3จึงจะมีสิทธิ์รับ แล้วก็ตัด4 5 6ออกไปเลย การแบ่งให้เริ่มที่1และ2เสมอ ลูกจะให้ทุกคนตาม DNA รวมถึงให้ลูกบุญธรรมด้วย ถ้ามีลูก1คนขึ้นไป คู่สมรสจะได้ส่วนแบ่งเท่ากับลูก1คน แต่อย่าเพิ่งแบ่งนะคะ ให้ไปดู2ก่อน ถ้าพ่อแม่ยังอยู่ ให้นับจำนวนทุกคนทั้ง1และ2รวมกันแล้วหารเท่าๆกัน เช่นมีลูก1คน คู่สมรส1คน พ่อแม่ยังอยู่รวมเป็น4คนก็หาร4ส่วนเท่าๆกัน กรณีที่ไม่มี1มีแต่2คู่สมรสจะได้ส่วนแบ่งครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งก็ไปให้พ่อกับแม่แบ่งกัน ถ้ามีพ่อหรือแม่เหลือแค่คนเดียว ก็ให้รับไป 50% เลย ถ้าไม่มี1และ2ค่อยมาดู3โดยคู่สมรสจะได้ส่วนแบ่งครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งก็ไปดูว่ามีพี่น้องกี่คนก็ไปแบ่งในสัดส่วนเท่าๆกัน ถ้าไม่มี3จึงมาดู4ตรงนี้คู่สมรสจะได้ส่วนแบ่งมากขึ้นเป็น2ใน3ไม่มี4ก็มาดู5แล้วก็